ผู้ชมไปดูเรื่องแปลกกันบ้างค่ะ ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีคนนะคะนำกระดูกสุนัขเนี่ยค่ะมาใส่ไว้ในช่องอัฐินะคะ บรรจุอัฐิของคน
เออ
พร้อมกับติดรูปวันเกิดวันตายนะคะ เหมือนกับคนทั่วไปเลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพกันนี่ค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะ มีรูปนะคะมีชื่ออ่ะชื่อไอ้นายน้อยนะ
โอ้นี่ คือเรียกว่าทำเหมือนของคนเลยอะนะมีแผ่นป้ายมีภาพเออ
ใช่ค่ะมีชาตะมรณะ อ่าเนี่ยค่ะ
เออ
ก็ผู้สื่อข่าวเขาก็ลงพื้นที่ค่ะ ไปที่วัดขามตำบลขามสแกแสงอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลังจากได้รับแจ้งนะคะว่าบริเวณริมกำแพงโบสถ์ด้านในค่ะ ที่มีช่องสำหรับบรรจุอัฐินะคะ มีอยู่ช่องหนึ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละบรรจุกระดูกสุนัขเอาไว้ เมื่อไปถึงนะคะ ก็พบอย่างที่ได้แจ้งเอาไว้ค่ะ ได้ชมพร้อมกันเลยนะคะ พวกเราก็ได้ชมพร้อมกับคุณผู้ชมนะคะ
เออ
ก็มีกระดูกสุนัขบรรจุไว้ในช่อง แล้วก็มีแผ่นหินอ่อนปิดทับเอาไว้มีรูปนะคะ ชื่อไอ้นายน้อย ชาตะนะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก มรณะ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหกอายุยี่สิบ
โอ้นี่อายุยืนนะเนี่ย
ปีนะคะโอ้โหอายุยืนมากๆเลย
เออ คือถ้าดูผิวเผินถ้าเรียงกันไปเนี่ยดูไม่ออกนะนะฮะแต่พอซูมเข้าไปชัดเลยเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โหนี่เลยนะ ต้องเพ่งอีกทีนึงนะ
มีรูปเออ
ถ้าคนเดินผ่านไปมาเนี่ยอาจจะตกใจเล็กน้อย
เอออ่ะทำไมมีรูปสุนัขตรงนี้นะฮะ
ค่ะถ้าไม่ทราบเรื่องราวนะคะ
ใช่
จากการสอบถามพระมหาผล นาควโรค่ะ เจ้าอาวาสวัดขามนะคะ ก็บอกว่าช่องบรรจุอัฐิที่พบนะคะเป็นของสมาชิกเทศบาลท่านหนึ่ง ซึ่งท่านเนี่ยรักสุนัขตัวนี้เป็นอย่างมาก ต้องบอกว่าเปรียบว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลยค่ะ เมื่อสุนัขได้ตายลงค่ะ ก็ได้มีการนิมนต์พระนะคะ ไปทำพิธีศพ เช่นเดียวกับเมื่อคนเสียชีวิต มีการจัดสวดบังสุกุล มีการจัดพิธีเผาศพ แล้วก็นำกระดูกค่ะมาบรรจุไว้ในช่องริมกำแพงโบสถ์เพื่อเป็นการระลึกถึง ซึ่งชาวบ้านนะคะคุณผู้ชมต่างก็เข้าใจดีค่ะ เนื่องจากเห็นว่าเป็นคนที่รักสุนัขมาก
อืม
เรียกสุนัขว่าเป็นลูกอีกหนึ่งคนเลยทีเดียว ซึ่งหายากนะคะที่คนจะรักสัตว์ได้ขนาดนี้
ก็เป็นความผูกพันนะครับซึ่งจริงๆช่วงระยะหลังมาเนี่ยเราก็จะเห็นข่าวลักษณะนี้บ่อยที่ว่าพอคนมีความผูกพันกับสุนัขเยอะๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเมื่อสุนัขตายลงเนี่ยนะฮะก็มีการประกอบพิธีแบบคล้ายๆกับคนเลยคือมีการจัดสวดนะฮะมีการนำไปเข้าเตาเผาเอากระดูกมาทำบุญ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
แต่นี่คืออาจจะไม่ค่อยเห็นมากนักคือนำกระดูกที่มีเนี่ยมาใส่ช่องบรรจุอัฐิ
ค่ะ
แบบเดียวกับคน
อืม
มีป้ายหินอ่อนมีรูปนะฮะมีชื่อสลักไว้ชัดเจน
ค่ะ
เออก็เป็นเรื่องก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมเห็นอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความผูกพันความรักระหว่างเจ้าของกับสุนัข
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับมาให้ดูกันเรื่องแปลกที่นครราชสีมานะครับ
ตอนนี้ YouTube Matichon TV มีคนติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะคะ เพื่อไม่พลาดกับการติดตามรับชมข่าวสารในวงการบันเทิง และข่าวสีสัน ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะคะ